บุกอัยการสูงสุด มัดฮวดคนสนิทฮุนเซนพัวพันอุ้มหายวันเฉลิม ทนายความจากมูลนิธิผสานวัฒนธรรม พร้อมด้วยสิตานันสัตย์ศักดิ์สิทธิ์พี่สาวของวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นักกิจกรรมชาวไทยที่ถูกบังคับสูญหายในประเทศกัมพูชาเมื่อปี 2563 เขายื่นหลักฐานเพิ่มเติมต่อสำนักงานอัยการสูงสุด เกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนายเคลียงฮวดล่ามคนสำคัญของสมเด็จฮุนเซน เพื่อให้เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนข้อเท็จจริง และนำไปสู่การแสวงหาข้อเท็จจริง กรณีการบังคับสูญหายวันเฉลิม หลักฐานดังกล่าวประกอบด้วยบันทึกคลิปเสียงจากสำนักข่าวอัลจาซีราที่ระบุว่านายเคลียงฮวดนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปราบปรามผู้เห็นต่างจากรัฐบาลกัมพูชาในประเทศไทย ซึ่งอาจถือเป็นเบาะแสสำคัญในการระบุตัวผู้สั่งการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่าหรืออุ้มเพื่อแลกเปลี่ยนผู้เห็นต่างทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชารวมทั้งบันทึกภาพถ่ายที่เป็นภาพคู่ของวันเฉลิมและเคลียงฮวดขณะอยู่ในประเทศกัมพูชา อย่างไรก็ตามไม่ปรากฏว่ามีตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุดมารับเอกสารหลักฐานแต่อย่างใด วันนี้นางสาวสิตานันและทนายความจึงยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมแก่งานรับเรื่องสำนักงานอัยการสูงสุด วันเฉลิมเป็นคนไทย ความรับผิดชอบไม่พ้นไปจากรัฐบาลไทย แม้ว่ากัมพูชาจะปฏิเสธขนาดไหน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่รับจดหมาย คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโยนจดหมายนี้ออกไปข้างนอก หรือให้ส่งระบบสารบัญไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดเดินทางลงมาจากข้างบนเพื่อรับฟังเสียงของผู้สูญหาย นางสาวพรเพ็ญคงขจรเกียรติ ผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรม กล่าวกับสื่อมวลชน นางสาวสิตานันพี่สาวของวันเฉลิมกล่าวว่า ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่วันเฉลิม ผู้เป็นน้องชายหายตัวไป รัฐบาลไทยกลับปฏิเสธการดำเนินคดี ทั้งยังนิ่งเฉยต่อการช่วยเหลือผู้เสียหาย แม้ว่าประเทศไทยมีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 รวมทั้งลงนามในอนุสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการหายสาบสูญโดยถูกบังคับ CED แต่รัฐไทยกลับไม่ดำเนินการสืบสวนสอบสวนค้นหาความจริง หรือมีความคืบหน้าในเรื่องคดีแต่อย่างใดนอกจากนี้นางสาวสิตานันยังกล่าวถึงคลิปเสียงที่มีการพูดคุยระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซน ซึ่งเผยให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชา โดยเคลียงฮวดมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อการดำเนินคดีของวันเฉลิมด้านนางสาวประกายดาวพฤกษาเกษมสุขผู้ใกล้ชิดกับวันเฉลิมและได้รู้จักกับเคลียงฮวดขณะที่อาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชาก็ยืนยันว่าเคลียงฮวดเป็นบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลี้ภัยของคนไทยในต่างแดนอย่างมาก โดยในช่วงแรกที่มีการลี้ภัยหลังรัฐประหารปี 2557 เคลียงฮวดเป็นบุคคลแรก ๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวไทยในกัมพูชา ซึ่งรวมถึงวันเฉลิมด้วย กับคนใกล้ชิดกันขนาดนี้ พี่ฮวดไม่เข้าใจว่าทำกันได้อย่างไร ถ้าหากยังเหลือความเป็นคนอยู่ และพี่ไม่เกี่ยวข้องกับการอุ้มหายวันเฉลิมในครั้งนี้ อยากให้พี่ฮวดมาให้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่รัฐไทย เพื่อให้ครอบครัวของวันเฉลิม สามารถไปติดตามตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริงต่อไปได้ ประกายดาวกล่าว นางสาวพรเพ็ญกล่าวว่า นอกเหนือจากกรณีของวันเฉลิม ยังมีผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาอีกเป็นจำนวนมาก ที่ถูกทางการไทยส่งตัวกลับไปยังกัมพูชา หลายคนถูกควบคุมตัวในที่คุมขัง ขณะที่อีกหลายคนยังไม่ทราบชะตากรรม สิ่งนี้เรียกว่าเป็นการปราบปรามข้ามชาติ transnational repression ซึ่งมักเกิดจากความร่วมมือระหว่างรัฐ ในการไล่ล่าปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมือง และหลักฐานที่นำมายื่นต่อสำนักงานอัยการสูงสุดในวันนี้ จะเป็นหลักฐานที่รัฐไทยควรนำมาพิจารณา และดำเนินการเพื่อยับยั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าระดับใดก็ตาม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้วเราในฐานะคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชน เราอาจจะถูกดำเนินการในลักษณะเดียวกันได้ เราถึงอยากให้หน้าที่นี้เป็นของหน่วยงานที่สำคัญที่สุดในกระบวนการยุติธรรมไทย ตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน ก็คือสืบสวนสอบสวนให้ทราบชะตากรรม ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายไหนดำเนินการ และนำผู้กระทำผิดทุกระดับมาลงโทษ นอกจากนี้นางสาวพรเพ็ญยังชี้ให้เห็นอีกประเด็นหนึ่ง นั่นคือการถือสัญชาติของเคลียงฮวด ที่มีกระแสข่าวว่าเขามีสัญชาติไทย และมีที่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งรัฐไทยมีอำนาจหน้าที่ในการติดตามสืบสวน เพื่อนำตัวมาเป็นพยานในกรณีของวันเฉลิม และหากเคลียงฮวดมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนใดก็ตาม ก็อาจจะต้องมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับต่อไป การที่รัฐไทยให้ความร่วมมือโดยไม่รู้ไม่เห็น นิ่งเฉย เป็นอันตรายต่อทุกคน รวมถึงพวกเราด้วย นางสาวพรเพ็ญระบุสำหรับเคลียงฮวด มีรายงานจากสำนักข่าวเนชั่นว่า มีตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีของเขตจรอยจองวา และเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงพนมเปญรวมถึงเป็นผู้ช่วยของฮุนเซน สมัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาด้วย เคลียงฮวดเป็นบุคคลที่ตระกูลชินวัตรและคนที่ทำงานใกล้ชิดอดีตนายกทักษิณรู้จักกันดี เรียกกันอย่างสนิทสนมว่าผอ.ฮวด สถานะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัว เป็นผู้ช่วยใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซน ตั้งแต่สมัยเป็นนายก และรับหน้าที่ติดต่อประสานงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย เนื่องจากพูดและฟังภาษาไทยได้คล่องแคล่วมากผอ.ฮวด รู้จักและสนิทกับอดีตนายกทักษิณด้วย เคยช่วยอดีตนายกของไทย ขณะหลบหนีคดีอยู่ในต่างประเทศ คอยประสานงานเรื่องต่างๆ ให้อย่างใกล้ชิด และเป็นล่ามให้ทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายของสมเด็จฮุนเซน และฝ่ายของตระกูลชินวัตรผอ.ฮวด เป็นบุคคลที่สมเด็จฮุนเซนใกล้ชิดและไว้ใจมาก มักจะปรึกษาหารือและสอบถามหลายเรื่องราว โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศไทย